มันมี ประกาศออกมานะครับ nerf นะครับ มัน nerf สักทีเนาะ <laughs> ครับผมกับ deck มานาเรียรูน นะครับ ซึ่งการ์ดที่โดน nerf ก็มี สอง ใบ นะครับ อ่า nerf จะลงพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ห้า มกราคมนะครับเขาน่าจะปิดเซิร์ฟช่วงประมาณ แปดโมงเช้าถึง สิบโมงนะ เออ ใครจะย่อยการ์ดก็รอ รอหลังจาก เขาปิดเซิร์ฟเสร็จก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งย่อยนะครับผม อืม การ์ดที่ถูก nerf มี สอง ใบนะครับ ใบแรกครับ Arcane Instruction ครับผม ไม่มีอะไรมากครับ เพิ่ม cost จาก หนึ่ง เป็น สอง ครับผม ใบที่ สอง ครับ Scorching Curse เลข อ่า เวทเสก follower ไล่หนึ่งพลังหนึ่งหนึ่งของน้องจิงเจอเนี่ย ก็ nerf cost เหมือนกันครับ จากไล่ศูนย์เป็นไล่หนึ่ง ครับผม การ nerf cost นี่เป็นอะไรที่ ถือว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับ มันแบบ tempo เปลี่ยน ไปเยอะเลย tempo ช้าขึ้นเยอะเลย เกิด อ่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ การ nerf นี่ครับ Arcane Instruction มันจะทำให้การ High Roll Board ต้นเกมของ deck มานาเรียทำได้ ยากขึ้นเยอะเลยครับผม คือยังยังยังเป็นไปได้อยู่นะ แต่น่าจะยากขึ้นเยอะเลย ครับผม การที่ว่าแบบโอ้ย turn สี่แล้วมิราจังเดซิโยมาสามใบ พร้อมมังกรดำอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็น่าจะแทน่าจะยากขึ้นเยอะแล้วล่ะ เออ คืออาจจะ high roll ได้แต่ว่าแบบบอร์ดอาจจะเล็กลงประมาณนึง หรือไม่ก็ช้าลงอะไรประมาณนี้ครับ อืม ก็ผมผมว่าผมว่าผมว่ามันดักที่ใบนี้เลยนะ เออหนึ่งเป็นสองนี่เรื่องใหญ่ <laughs> บอกเลยครับผม อืม ส่วนอีกใบหนึ่งครับ อ่า Scorching Curse อ่า nerf cost จากศูนย์เป็นหนึ่งอันนี้ อ่า มันจะทำให้ถ้าปิดที่ใช้ฮันนาครับ มันก็จะทำได้ยากขึ้น อาจจะช้าลง อะไรประมาณนี้ ปกติเวทนี้ไล่ศูนย์เนาะ ก็จิ้มใส่ฮันนะรัวๆอะไรเงี้ย เล่นฮันนะสองสามใบบวกอมาริลิส ก็ปิดด้วย damage เวท ครับผม ก็ ทำ damage ได้ค่อนข้างจะเยอะเลย การที่เวทใบนี้กลายเป็นไล่หนึ่งก็ กลายเป็นว่าเออท่านั้นก็จะทำได้ยากขึ้นทำได้ช้าลง อะไรประมาณนี้ แน่นอนว่า อ๋อแล้วก็ อีกท่าหนึ่งที่ใช้ใบนี้เหมือนกันก็อาจจะพวกมังกรดำอะไรพวกนี้ครับ ใช้มังกรดำเยอะๆ มาช่วยปิดเกมอะไรพวกนี้ได้ครับผม ซึ่งอ่า deck เนี้ยเก่งน้อยลงแน่นอนครับมานาเรีย ครับผมอ่ามีคนเดาว่าจาก tier ศูนย์เนี่ยอาจจะกลายไปเป็น tier สอง ได้เลยครับผม เพราะว่าจากที่มันสามารถที่จะปิดเกมใน turn หกได้ กลายเป็นว่าน่าจะต้องไปปิดสัก turn turn แปดอย่างเร็วก็ turn เจ็ดอะไรประมาณนี้แหละการ high roll board ก็ ได้ ไม่เหมือนเดิม อะไรประมาณนี้ครับ ก็ คืออ่ะ เขา nerf ก็เกมก็น่าจะ balance ขึ้นแน่ๆ แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า โอ้ แบบนี้เนี่ย deck ที่มันเป็น เก่งๆอยู่เดิมเนี่ย แต่ว่าเก่งไม่เท่ามานาเรียเนี่ย deck พวกนี้มันรอเสียบอยู่เยอะเลยนะ เช่น Castel Elf เช่น Last Word Shadow เช่น Big Dragon อะไรประมาณนี้เขาก็กลัวว่า จะมี deck โกง deck ใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ เพราะว่า นี่ Cygames เหมือนไม่ได้ nerf เผื่อ อย่างอื่นไว้เลย nerf มานาเรียอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะต้องรอดูกันครับว่า อ่ามันจะมี deck โกง deck ใหม่ขึ้นมาจริงหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวผมอาจจะคิดว่ามันน่าจะ balance ขึ้นแหละ ในระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้ เออ คงไม่คงไม่ <laughs> คงไม่โกงถึงขนาด มันมานาเรียต้นแพ็กอะไรพวกนี้ครับผม แต่อย่างหนึ่งที่แอบ กังวลเหมือนกันก็คือมีคนบอกว่า meta มันจะกลายไปเป็นเหมือนแพ็คที่แล้วนะ <laughs> ก็คือเล่น Earthlight Rune เล่นมากาจิโยกันไปอะไรประมาณนี้ ก็ต้องรอดูครับว่าเป็นยังไง แต่เนี่ยแหละเขา nerf อันนี้แหละครับผม ใจผมเนี่ยอยากให้เขา buff การ์ดบางอย่างขึ้นมาด้วยนะ เช่นชาเลมานอะไรประมาณนี้ เออ มันไม่เก่งเลย <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะเขาอาจจะรอ อันนี้มันอาจจะถือว่าเป็น flash nerf ครับ หลังปีใหม่ เขาอาจจะรอตาม cycle การปรับ balance ธรรมดาก็ได้กับการ buff นะ อันนี้เหมือนแบบต้องรีบ nerf ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็รอดูกันต่อไปครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค ถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ